สวัสดีครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ท่านที่ได้รับเงินสวัสดิการจากรัฐ E D D หรือ Unemployment Benefit ทั้งท่านที่ทำงานแบบ self-employed หรือว่าทำงานเป็นพนักงานนะครับ ก็เข้าปีใหม่แล้วเขาก็จะให้เราทำ re-certify หรือ re-certification วิธีทำก็ไม่ยากอะไร ขอให้ท่านมีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์บ้าง เข้า Google เป็นนะครับ ก็ทำอย่างที่กำลังจะบอกนี้ เอาละพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะครับ เริ่มด้วยการเข้าไปที่ Google หรือ Yahoo หรืออะไรก็ตามแล้วก็ search U I Online แบบนี้นะครับ แล้วไปกดข้างล่างนี้ที่เขียนว่า Benefit Programs Online E D D กรณีที่ผมจะให้ดูนี้เป็นกรณีของพนักงานร้านอาหารที่ถูก lay off เนื่องจากว่าโดนพิษของโควิดนะครับ พอเข้า U I I E D D Online ได้แล้วก็ไปที่คำว่า U I Online อย่าไป Mobile นะครับ ไป U I Online alright เสร็จแล้วก็ไปคลิกที่ Benefit Online แล้วก็ไปเข้า Benefit Programs Online เมื่อสักครู่นี้ใส่อีเมลของท่านให้เรียบร้อยนะครับ ขอบังหน่อยนะอืมมันไม่ใช่ของผมของคนอื่นเขาเดี๋ยวเขาว่าเอาแล้วใส่ password เหมือนกับที่ท่านทำทุกครั้งที่ท่านเข้าไป Certify ทุกสองอาทิตย์นะครับ ใส่ password เข้าไป แล้วก็กดโชะมันก็จะเข้าไปที่หน้าจอนะครับ ล็อกอินเข้าไปแล้วก็จะไปที่หน้าจอแบบนี้ ท่านก็ไปที่ไอ้คำว่า U I Online ไม่ใช่ U I Online Mobile นะครับ เอา U I Online ใช้โทรศัพท์มือถือก็ใช้ U I Online ดีกว่า Mobile ของเขาไม่ค่อยเสถียรแล้วกดที่ตรงนี้ครับ Reopen your case อะไรเนี่ยแล้วท่านก็เช็คดูว่า address ของท่านถูกต้องหรือไม่ เสร็จแล้วก็กด next ข้างล่างนั้นนะครับ กดหลายทีหน่อยประมาณ สี่ รอบ แล้วกด next อีก แล้วก็กด next อีกนี่ผมก็ไม่เข้าใจเขาเขาให้เขาให้ certified ทีละอย่างทีละอย่างนะฮะกดเยอะหน่อยเอาละ คราวนี้มาที่ช็อตแรกเลยครับ เราเป็นสมาชิก union หรือเปล่า union ให้ unemployment benefit หรือเปล่า ถ้าไม่ให้ก็กด no ถ้าให้ก็กด yes กรณีนี้ไม่นะครับ แล้วก็คุณประสบหายนะทางภัยพิบัติไหม disaster ก็ say no แล้วก็เขาถามว่าคุณทำงาน นี่เขาก็ถามว่าทำงานวันสุดท้ายวันไหน สมมติมีนาคมปีที่แล้ววันที่ สิบห้า นะฮะ แล้วก็อาทิตย์สุดท้ายก่อนที่คุณจะออกเนี่ยคุณได้เงินอาทิตย์เท่าไหร่ นับจากวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ถัดไป ในกรณีของคนนี้ก็ สี่ร้อยยี่สิบห้า เหรียญต่ออาทิตย์ครับ แล้วก็เขาก็ถามต่อไปว่าทำกี่ชั่วโมงอ่ะสัปดาห์หนึ่ง กรณีนี้เขาก็ทำ สามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แล้วไปก่อนว่าไปต่อ <laughs> ว่า employer type คือร้านอาหารนี้หรือว่าสถานที่ที่เป็นอะไรเป็นเราเป็น self employment ก็ใส่ self employment ถ้าเกิดว่าเราเป็น เราทำงานให้กับร้านอาหารก็เขียนว่า private employee private sector employee นะครับเอ้ย employer sorry private sector employer เสร็จแล้วกรณีนี้เขาก็ laid off due to lack of work due to COVID สิบเก้า อันนี้ไม่ค่อยเห็นหน่อยนะครับ ใส่ตรงนั้นไป แล้วก็ใส่เหตุผลใส่เหตุผลแบบนี้ก็ได้ เห็นช่องข้างบนไหมครับ off due to lack of work related to the COVID nineteen แล้วในช่องนี้ก็ใส่ COVID สิบเก้า shutdown ง่ายๆ ผมใส่อย่างเงี้ยแหละครับ ง่ายๆ ก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วหรือท่านจะใส่อย่างอื่นก็แล้วแต่ท่านนะครับ แต่ให้มีคำว่าโควิด สิบเก้า อยู่ด้วยนะ แล้วเขาก็ถามต่อว่าคุณคุณออกจากงานเนื่องจากหมดระยะสัญญาในการว่าจ้างอะไรหรือเปล่า หรือว่าฝึกงานหรือเปล่า บอกไม่ใช่นะ no แล้วก็ occupation ก็คืออในกรณีนี้ restaurant server ครับคุณเป็น driver Uber ก็ใส่ driver ไปนะครับ แล้วอันนี้อะไรอ่ะ usual มันเป็นฤดูกาลหรือเปล่างานของคุณ ถ้า yes ก็ yes no ก็ no ถ้า no ก็ต่อไปเลย ข้อต่อไป และถามว่าคุณมีประสบการณ์อื่นไหมที่ทำให้คุณทำงานอื่นได้ ถ้ามีก็ตอบ yes ไม่มีก็ตอบ no นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือคุณมีวันแน่นอนไหมที่จะกลับไปทำงานกับผู้ว่าจ้างนี้ก็บอก no I do not have นะครับ ถ้าบอก yes เดี๋ยวมีปัญหาไม่ได้นะครับ no I do not have a date to return to work ตอบอย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็ไปต่อครับ ลงไปข้างล่างเลยข้อต่อไปนะ uh, are you a member of union เราเป็นสมาชิก union ไหมก็ say no แล้วก็อันต่อไปก็คือไอ้ที่เห็นนั่นนะฮะ คือเราทำงานด้านสาธารณะไหม no เรากำลังทำหรือว่าคิดว่าจะทำงานสาธารณะไหม no แล้วเราจะทำงานในตำแหน่งเดิมของเราณตอนนี้ได้ไหม โอ้ ตอบ no เลยครับ เพราะโควิดยังมีอยู่อ่ะตรงนี้สำคัญนะครับ เขาถามว่าแล้วเราจะสามารถไปทำงาน full time ในงานแบบเดิมๆของเราได้ไหม อย่าตอบว่า no นะครับ ต้องตอบว่า yes เพื่อจะให้เห็นว่าเรามีความตั้งใจที่จะไปทำงาน ไม่ใช่มา เอาแต่สวัสดิการอย่างเดียว ข้อต่อไปข้อ ห้า นะครับ คุณไปโรงเรียนหรือเปล่า หรือไป training อะไรหรือเปล่า ก็บอกว่า no แม้จะไปก็อย่าใส่ yes นะครับ เดี๋ยวไม่ได้ตังค์นะ ก็อีกอันหนึ่งก็ถัดมาก็เหมือนกันก็มี plan จะไปโรงเรียนไหมก็ no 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 หมดนะฮะ ส่วนอันถัดมาข้อที่ เจ็ด ก็คือว่าคุณเป็น self employed หรือเปล่า หรือ plan ที่จะเป็น self employed หรือเปล่า ถ้า yes ก็ใส่ yes ถ้าเป็นพนักงานธรรมดาก็ใส่ no นะฮะ ในกรณีนี้เป็นพนักงานก็ใส่ no แล้วก็ ต่อมาข้อที่ แปด นะครับ เขาก็ถามว่าเราเมื่อ สิบแปด เดือนที่ผ่านมาหรือปีครึ่งที่ผ่านมาเราเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงบริษัทหรือ union หรืออะไรไหมถ้าไม่เป็นก็ใส่ no แล้วในข้อที่ เก้า ก็คุณได้ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาคุณกินเงิน Social Security หรือเปล่า ถ้าไม่ก็ใส่ no yes ก็ใส่ yes ไป คุณได้เงินจาก Workers Comp หรือว่าสวัสดิการแรงงานอะไรหรือเปล่า นอกเหนือจากนี้ก็ say no ถ้าเกิดไม่ได้นะครับ ข้อต่อไปก็คือคุณคาดว่าคุณจะได้หรือกำลังจะได้เงินจาก employer หรือ จากแหล่งไหนนอกเหนือจากที่เคยได้หรือเปล่า ข้อ สิบสอง ถัดมาครับ คุณมีความเกี่ยวข้องอะไรกับ employer ของคุณคือผู้ว่าจ้างของคุณเมื่อที่ผ่านมาหรือเปล่า ข้อถัดมานะครับ สิบสาม ก็บอกว่าคุณเคยทำงานสาธารณะหรือรัฐบาลไหมถ้า no ก็ no อันสุดท้าย สิบสี่ ก็คือคุณเป็นนักกีฬาอาชีพหรือเปล่า ก็ say no ต่อไปครับ เราก็พอกด next ก็ไปต่อ แล้วทีนี้ก็จะมาถึงว่า employer หรือผู้ว่าจ้างของคุณสุดท้ายล่าสุดเนี่ยชื่อร้านอะไรธุรกิจชื่ออะไรบริษัทอะไรว่าไป แล้วก็ขอ address ก็ใส่ address ไปไม่ต้องปิดบังใส่ตรงๆนะครับ ส่วนใหญ่เขาไม่ไปเช็คหรอกครับ เขาจะสุ่มเอานะฮะเขาไม่ค่อยเช็คหรอก ก็บอกนายจ้างของคุณไว้หน่อยก็ดีนะครับ แล้วลงมาข้างล่างก็ใส่เมืองใส่ state ใส่ zip code อะไรให้เรียบร้อย เสร็จแล้วคุณก็กระดึบกระดึบลงมาข้างล่าง ใส่ชื่อของเจ้านายหรือหัวหน้าคุณเข้าไปนะครับใส่ zip code ก่อน แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลของเจ้านายคุณ first name ก่อนแล้วก็ last name ถ้าวิดีโอเร็วไปก็ย้อนกลับไปดูใหม่นะครับ แล้วก็ pause เพื่อจะทำความเข้าใจ มันก็จะไม่ยากหรอกครับ กรณีที่เราใส่ว่าเราไม่สามารถทำงาน full time ได้ในช่วงนี้เขาก็จะถามว่าทำไมแกถึงทำไม่ได้วะ ก็ <laughs> ใส่ว่าอะไรดีอ่ะ อ่า ลงมาข้างล่างหน่อยนะครับ อาจจะใส่ว่า Not listed นะครับ หรือว่า suspended by employer ใส่ไปได้สองอย่างนะครับ แล้วเขาก็ให้ใส่เหตุผลก็ใส่ตามนี้ก็ได้ หรือใส่ตามที่ท่านเห็นสมควรก็ได้ ผมก็เขียนว่า due to COVID nineteen แล้วก็ comma จุดลูกน้ำนะฮะ และ employer has not been able to hire ก็คือผู้ว่าจ้างไม่สามารถจะจ้างพนักงานได้ในช่วงนี้ เพราะโควิด สิบเก้า ก็เป็นเหตุผลที่ดีเนาะเอาละครับในข้อถัดไป เขาเขียนว่าคุณสามารถจะ change activity คือเปลี่ยนกิจกรรมเปลี่ยนหน้าที่การงานของคุณไปอย่างอื่นได้ไหมก็ใส่ว่า yes นะคำถามต่อไปก็คือคุณจะทำงาน part time ได้ไหมจ๊ะ เป็นผมผมตอบว่า no นะขี้เกียจไปนั่งตอบทีละวันทีละเดือนว่าจะทำได้เมื่อไหร่เวลาเท่าไหร่ไม่เอาขี้เกียจ เสร็จแล้วก็ไปกด next กด next เสร็จก็จะเข้าไปให้เราลองตรวจสอบดูนะครับ ก็ลองตรวจดูนะ อย่าเพิ่งชะล่าใจดูทีละขั้นทีละบรรทัด ทีละข้อว่าสมบูรณ์ไหมเราตอบถูกไหมนะครับ เพราะตอบผิดแล้วเรื่องยาวเลย เสร็จแล้วเมื่อมั่นใจแล้วก็ไปคลิกตรง box ข้างๆ check mark แล้วก็ใส่ zip code ที่อยู่ของคุณเข้าไปนะครับ แล้วก็กด submit ในกรณีนี้มี error error อะไรเอ่ย ก็คือเนี่ยลงไปดูก่อนนะ error คือไม่ได้ใส่ zip code เห็นไหม <laughs> มันก็จะมันก็จะฟ้องเรา แล้วเราก็ไปกด next หรือกด submit นั่นแหละฮะ แล้วชมเขาหน่อยแล้วกันนะ excellent แล้วก็ใส่ว่า great หรือ good work หรือเอ่อ high five อะไรก็ได้เขียนไปเถอะ แล้วก็ submit แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว แล้วมันก็จะขึ้นมาว่า certification received ถือว่าเสร็จพิธีแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะส่งมาให้ทางอีเมลของคุณนะครับ ระบบก็จะทำการจัดการให้คุณได้รับเงิน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ได้เงินครบกันทั่วหน้า ประคองชีวิตของท่าน พร้อมครอบครัวของท่านไปสักระยะหนึ่งอีกไม่นาน ไวรัสและความวุ่นวายต่างๆ ก็จะหายไป เราก็จะสามารถกลับไปใช้ชีวิตในแบบปกติที่เราเคยผ่านมานะครับ ขอทุกท่านโชคดี สมปรารถนาในทุกๆเรื่อง ทั้งสุขภาพใจ สุขภาพกาย ชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัว รวมถึงการงานและการเงิน จากผมเดชยานทิพย์โชคดีครับ